เว้ยเข้ามาก็แจกเงินเอาโลดดีเป็นหยัง เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความวุ่นวายอีกเทื่อนึงครับอ่าเดี๋ยวมาเบิ่ง เบิ่งอีหยังแหน่มีหยังให้เบิ่งอีกเด้อเนี่ย เบิ่งบ้านก่อนโอ้โหบ้านข่อย หาคนเด็กดามึง <laughs> พังเบิดพังเบิดเดี๋ยวจังเอาคืนครับยังบ่ซ่อมดอกยังบ่สร้างปานใด เดี๋ยวไปเล่นเกมก่อน สปินมีตั้งยี่สามสิบบวกยี่สิบเก้าบวกด้วยเว้ย เฮ็ดไปว่าเอ้ยเข้ามาก็ได้เงินเนาะ ได้เงินโอ้โหสามล้านกว่าละ สำบายใจเจิดจะไปเฮ็ดบ้านก็เฮ็ดได้ครับยังยังยัง ยังบ่พอครับเดี๋ยวเวลาอัปเดตหยัง อัปเกรดมันใช้เงินหลายเด้ เอ้ยอยู่ไสวะอยากได้ อยากได้ค้อนเด้วะ ค้อนเด้นะสามอันแหมทุบบ้านเขา อยากได้ค้อนอยากได้ค้อนข้อยอยากได้ค้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปล้นปล้นบักรัฐภูมิบักรัฐภูมิ หม้องใดล่ะ เฮ้ยโชะเฮ้ยโชะฝีมือการขุด อุ้ยแสนสาม อีกเทื่อหนึ่ง ว้ายแสนสาม อีกเทื่อหนึ่งอีกเทื่อหนึ่ง อีกเทื่อหนึ่งเอาให้เบิดบ้านไปเลย เฮ้ย เรียบร้อยเบิดเบิดดากเขาโล <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย จบเท่านั้นเฮ้ย เปิดได้หมูไว้สำบายใจตัวแบบนี้ เปิดได้หมูเปิดได้หมูเว้ยจังซี่ก็เอาจังซี่ก็เอา เอาได้ค้อน ได้ค้อนได้ค้อน เรียบร้อยเรียบร้อย เอาจังใดดีเอาบ้านไผดีวะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ เอาบ้านไผดีวะเอาบ้านไผดีวะ เบิ่งก่อนนะเบิ่งก่อนนะ อี แก้แค้นแก้แค้น บักห่านี่มันเฮ็ดบ้านข่อยบักห่านี่ล่ะ เอามีโล่อีก โอ้ยหยังวะ บ่คือเลยวะ มีโล่เสย โอ้ย มึงรอต่อไปมึงรอต่อไปเดี๋ยวหาใหม่ครับ หาใหม่หาใหม่โอ้ยเกือบได้ละ หาอีกหาอีกเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วบัดนี้บ่เอาแล้วบักห่านั่นน่ะ โล่มันหลายโพด จะไปแกล้งหลานดีกว่าพี่น้อง อีเบิ่งอีเบิ่งอยู่ไสวะ อีเบิ่งหลานข่อยหลานข่อย อีเบิ่ง อยู่ไสวะ อยู่ไสวะอยู่ไสวะอีเบิ่งแหม มันจะทุบบ้านมัน เอามันฮ้องมาแล้วเอ้ยนี่เด้สิรินาถ มึงตายแท้ สิรินาถ โอ้ยบ้านคือเนาะ คือเนาะโอ้มีรถเก๋งนำ เอาปะโถ เอา มีโล่เจ็ดหมื่นห้าโอ้รอดตัวไป เดี๋ยวต้องหาใหม่พี่น้องเอามาอีกเอามาอีกมึงตายแท้ มึงเตยแน่นอนมึงจังใสมึงก็ไม่รอดเอ้ย เอาเดี๋ยวอีกสปินอีกสิบอัน หมุนได้อีกสิบเทื่อเฮ้ย เอาได้อีกแล้วเรียบร้อยมึงเอ้ย ไม่น่าจะรอดอ่ะเออ เอ็มวี หายสิรินาถโจมตีอีกคือเก่าครับ ไปอีกครับพี่น้อง จัดไปอีกหนึ่งดอกมันจะมีบ่โลกำบังมันน่ะ อยู่ใส่ไหมอยู่ใส่มารถพังรถพัง <laughs> ควนกุบควนกุบ ควนกุบโลด เป็นจังไดเป็นจังได ควนกุบควนกุบอุ้ย เอาเอา โอ้โหอีกเทือนึงก็บ่ได้เนาะ เกินเสย หาอีกพี่น้องหาอีก เอ้ยคอนคอนคอนว้ายเซ็ตกูเท เซ็ตเทเซ็ตเท อีวึงอีวึง อีวึงตายยังเขียดอีวึง เจอแล้วนี่ดีนี่ได้นี่ได้ อีวึงเอาใส่ดี อันใดดีอันใดดีเนาะโอ้ยคิดหลายจะดี อันใดดีเนาะอันใดดีเนาะพะโช เรียบร้อย <laughs> จากนักเลงกลายเป็นขอทานเลยครับอ๋อ เป็นไงหายซ่าเลยบ่หายซ่าเลย หายซ่าเลยหำเปียกเลย เป็นยังไงอ๋อจอดลูกโป่ง โอ้อายุลูกโป่งแดงมาหมุนมันลอยตรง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  เอามาอีกเอามาอีก เอาควรอีหึงโดนอีกแล้วอีหึง ตัดหน้าหลานแน่นอนวะผมว่าเนี่ย มันห่วงแน่นอนเนี่ย เฮ็ดบ้านมันขนาดนี้ มันสิเครียดบ่วะ <laughs> ยังต่อดีเนาะพี่น้อง เอาอะไรดีเนาะโพะเรียบร้อยบ้านแตกควนกุบควนกุบ ช่วยด้วยบ้านฉันไฟไหม้ <laughs> เรียบร้อย หาต่อครับอยากได้หมูนะ ยังคือมาหาบ่พอวะอยากซื้อขโมยตังค์เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่แล้วโอ้โหโชคดีขนาดพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้ายังหลาย เจ็บคอเจ็บคิงได้ปะ มันเจ็บคอเจ็บคอถึกอีกถึกอีกว่าปลอดอีเวิงเอ้ยบ้านมึงนี่ เอาอีกจักหน่อยก็นะ วะ โล เบื่อหลังคาหาย <laughs> โอ้ บ่ไหนจะกู้หยังได้แล้ววะซ่อมคือสิหลายอยู่ดอก ห้องไห้ได้นี่ห้องไห้ได้นี่ ของอีเวิงนี่เอ้ยตายว่านี่ แต่ยังเขียดแน่นอนวะ ได้อีก มาอีกแล้วพี่น้อง ข้าพเจ้าเป็นเทพเจ้าทองนะฮะเราจะดำเนินการฟาดสายฟ้า ใส่บ้านเขานะฮะเฮ้ย พวกเออ หลังคาหายเออ บ้านแตกสแรกขาดเอ้ยเฮ็ดกับหนูได้เฮ็ดหนูได้บักหน้าพี่บ้า ช่วยไม่ได้ฮะเราต้องจัดให้เต็มที่อ่ะเฮ้ย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตายแน่นอน บักปอบนี่ยังบ่ทันดี หายนั่นนะตัดตัดตัดไอเออสภาขาดหายเบิด เฮ้ยน่าลิตนนะพี่น้องเอ้ย ตาลิโตนนะโอ้ยโอเคครับ ก็ใส่ก็คือพอเลยล่ะมันก็สิฮ้องไห้แล้วพี่น้องฝากกดติดตามด้วยเด้อครับเออเดี๋ยวเบิ่ง อี พี